เปลือกมังคุดต้ม เห็ดหลินจืออบแห้งต้ม ช่วยรักษาไตได้จริงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ มีผู้ป่วยไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าเนี่ยมีภาวะไตเสื่อมแล้วอยากจะดูแลฟื้นฟูไตให้ค่าไตดีขึ้นนะครับ ก็ไปหาวิธีต่างๆตามอินเทอร์เน็ตตามที่เขาแชร์กันมาในโลกโซเชียลนะครับ ก็มีทั้งถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างนะครับ แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับเป็นเคสวิทยาทานนะครับ ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ คือน้องผู้หญิงท่านนี้นะครับ อายุ สามสิบ กว่าปีเองนะครับ มีภาวะนะครับไตอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือปกติเนี่ยค่าไตของคนเราค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ก็คือค่าการกรองของเสียไตเนี่ยคนเราปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่น้องท่านนี้ไปตรวจไปตรวจค่าไตอะครับ ตามปกติเนี่ยก็คุณหมอแจ้งมาว่าค่าไต จี เอฟ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ คุณบอกว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว แจ้งกับน้องเขามาว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว แต่ก็บอกว่าค่าไต เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้น้องท่านเนี้ยก็ไม่รู้ว่าไตเริ่มเสื่อมแล้วก็เลยคิดว่าก็เลยกลัวมันจะแย่ลงแล้วต้องฟอกไตนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะค่าไตน้องท่านนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายังสูงมากๆเลยนะครับ แต่ด้วยพอพอไม่เข้าใจเรื่องว่าค่า จี เอฟ อาร์ ค่าไตเนี่ยเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเพิ่งเสื่อมมาตีดเดียวเองครับ ยังเป็นแค่ยังไม่ถึงระยะหนึ่งเลยนึกออกไหมครับ แต่เข้าใจว่าไตเสื่อมไปเยอะแล้วก็ ไปหาสมุนไพรต้มนั่นคือไปเอาเปลือกมังคุดนะครับ แบบเป็นกิโลกิโลเลยซื้อมาแบบเอาแต่เปลือกเนี่ยมากิโลนึงไปต้มกับเห็ดหลินจือนะครับ ประมาณอบแห้งเนี่ยเห็ดหลินจืออบแห้งสามกำมือนะครับ ใส่ต้มกับเปลือกมังคุดต้มอย่างเงี้ยกินทุกวันวันละเป็นแบบ สองสาม ลิตรเลยนะครับ กินติดต่อกันได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ปรากฏว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดหายใจไม่ออกครับ ก็ไปพบคุณหมอโรคไตนะครับ ปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็ให้ยาขับปัสสาวะนู่นนี่นั่นออก แล้วก็ตรวจค่าไตนะครับ คุณหมอแจ้งว่าค่าไตตอนนี้นะครับ เหลืออยู่ที่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะสุดท้ายเลย วันนั้นต้องฟอกฉุกเฉินเลยนะครับ ก็คือน้องคนนี้จากที่ค่าไต เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินเนี่ยไอตัวเปลือกมังคุดกับเห็ดหลินจือต้มเนี่ยไปสัปดาห์เดียว ค่าไตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอกฉุกเฉินด่วนเลยนะครับ แล้วก็เลยโทรมาปรึกษาผมนะครับว่าเนี่ยค่าไตตอนนี้แย่มากๆแล้ว แล้วจะต้องฟื้นฟูยังไงนะครับ ผมก็เลยมีวิธีให้คำแนะนำเรื่องอาหารการกินต้องคุมอาหารอะไรบ้าง อะไรที่กินได้อะไรที่ห้ามกินนะครับ มีผักผลไม้โปรตีนข้าวหรืออะไรบ้างที่สามารถทานได้หรือทานไม่ได้ ก็ผมคอยเป็นที่ปรึกษาให้น้องเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเคสน้องท่านนี้นะครับ จะมีค่าไตดีขึ้นเท่าไหร่ พอดีน้องก็เพิ่งจะมาปรึกษาเร็วๆนี้เองนะครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะเตือนนะครับ ผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ หรือที่ค่าไตยังดีๆอยู่นะครับ อย่าเอาพวกอะไรแปลกๆมาต้มกินหรือสมุนไพรที่ที่เราไม่ได้มีความรู้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าสมุนไพร บางชนิดนะครับเราไม่มีความรู้เราเอาไปต้มกินเนี่ยอาจจะทำให้ค่าไตท่านแย่และฟอกไตได้เลยเหมือนเคสน้องท่านนี้นะครับก็อยากจะฝากแชร์เคสนี้ไว้นะครับก็คือเปลือกมังคุดเห็ดหลินจือต้มนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรรับประทานต้มกินโดยเด็ดขาดเลยนะครับและท่านใดนะครับที่มีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับอยากจะสอบถามวิธีการดูแลไตนะครับการกินอาหารผู้ป่วยไตว่ามีอะไรสามารถทานได้บ้างหรือทานไม่ได้นะครับก็สามารถแอดไลน์เรามาที่ แอท เจล แปดสิบแปด นะครับอย่าลืมนะครับมี แอท เจล แปดสิบแปด นะครับแนะนำชื่อนะครับนามสกุลนะครับระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับท่านก็สามารถสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดเราได้เลยนะครับผมจะมีน้องๆผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้กับทุกๆท่านเลยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ